ผลปีศาจสายโลเกียพลังที่หากตื่นขึ้นแล้วอาจจะโหดเกินกว่าที่พวกเราคาดคิดก็ได้และพวกเรานั้นอาจจะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของพลังผลปีศาจนี้ที่ตื่นขึ้นด้วยเงื้อมือของพลเรือเอกคิซารุผู้ใช้ผลแสงในปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยถ้าพูดถึงนะครับความสามารถนะครับของพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชก็ต้องยอมรับเลยแหละครับว่าในปัจจุบันนี้หลายคนนะครับหรือแม้กระทั่งผมเองก็ได้นะครับก็คิดเหมือนกันแหละครับว่าความสำคัญของพลังผลปีศาจนั้นนะครับมันดูลดน้อยลงไปเมื่อเทียบนะครับกับความสามารถฮาคิในเรื่องวันพีชก็ต้องยอมรับตรงๆเลยแหละครับว่าฮาคิในเรื่องวันพีชในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็จะมีความโหดความเทพโดยของมันเองซึ่งเอาจริงแล้วในเรื่องวันพีชในปัจจุบันนี้นะครับถามว่าไม่มีพลังผลปีศาจเนี่ยเป็นอะไรที่มันรุนแรงหรือเปล่ามันไม่สามารถยิ่งใหญ่ได้ในเรื่องวันพีชหรือเปล่าก็ไม่นะครับการที่ไม่มีพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชก็ไม่ใช่เรื่องที่มันรุนแรงมากมายอะไรนะครับมันไม่ขัดขวางอะไรกันในการที่คุณนั้นจะกลายเป็นคนยิ่งใหญ่ไข่ทองคำในเรื่องวันพีชได้แต่นะครับถ้าขาดฮาคิในเรื่องวันพีชนั้นอันเนี้ยปัญหาใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่าฮาคิในเรื่องวันพีชนั้นมันทำได้แทบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับความสามารถของมันนั้นก็ครอบคลุมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการโจมตีการป้องกันนะครับหรืออะไรต่างๆ blah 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 มากมายเลยนะครับก็คือมันถูกปูมาว่าคนที่ไม่มีพลังผลปีศาจมีฮาคิก็เทพได้แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยละกันนะครับก็คือพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชมันจะมีทั้งหมดสามสายหลักๆใช่ไหมก็คือสายโซออนสายพารามิเซียแล้วก็สายโรเกียซึ่งแรกเริ่มเดิมทีต้นๆเรื่องวันพีชเนี่ยโรเกียเนี่ยมันดูเทพมากๆเลยใช่ไหมก็คือแบบดูเทพสุดแล้วในเหล่าบรรดานะครับพลังผลปีศาจนะครับที่มีในเรื่องวันพีชแต่ช่วงหลังๆนะครับพอมีฮาคิในเรื่องวันพีชเนี่ยโรเกียเนี่ยก็ดู drop ลงไปในทันทีนะครับก็มีตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเฮียกระสอบทรายแห่งกองทัพเรืออย่างสโมเกอร์นั่นแหละเปิดตัวมานะครับแบบโคตรตึงเลยตัวเทพเลยนะครับเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับในตอนนั้นโอ้โหมันยากมากๆเลยนะจะต่อสู้นะครับกับคนที่ใช้ผลควันได้แต่ไปๆมาๆเมื่อมีฮาคิในเรื่องวันพีชปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนั่นแหละครับก็คือเป็นกระสอบทรายหนึ่งคนที่แฟนคลับวันพีชนะครับก็มักจะล้อเลียนนะครับหรือแอบแซวๆในตัวของเฮียแกซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเมื่อมีความสามารถฮาคิเนี่ยมีส่วนสำคัญกับเรื่องกลับกลายเป็นว่าพลังผลปีศาจสายโซออนนั้นเนี่ยกลายเป็นพลังผลปีศาจที่ขี้โกงลำดับต้นๆในเรื่องวันพีชเป็นเพราะว่าโซออนนั้นมันเพิ่มพละกำลังให้กับผู้ใช้อีกทั้งยังสามารถเพิ่มพูนการฟื้นฟูได้นะครับแบบโหดด้วยนะครับและปัจจุบันนี้พี่ฟี่ของเราเนี่ยก็กลายเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนไปแล้วอย่างผลนิกะนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ได้พูดถึงทั้งสามพลังผลปีศาจเนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆเลยแหละครับว่าผลปีศาจสายโซออนนั้นก็จะมีภาษีที่ดีกว่านะครับพลังผลปีศาจสายอื่นค่อนข้างเยอะเลยในปัจจุบันนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่รู้ทุกคนได้สังเกตกันบ้างหรือเปล่านะครับในเหล่าบรรดาพลังผลปีศาจทั้งสามสายปรากฏว่ามีเพียงแค่พลังผลปีศาจสายโรเกียเท่านั้นที่เราไม่ได้เห็นการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจนี้อย่างเช่นพลังผลปีศาจสายพารามิเซียที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ของโดฟามิงโกอย่างเงี้ยที่ตื่นขึ้นใช่ไหมก็โหดเลยนะครับพี่แกทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างความสามารถอันนั้นก็เป็นการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจสายพารามิเซียและเราก็ได้เห็นแหละครับว่า สายพารามิเซียนั้นมันไม่ได้เก่งนะครับแค่เชิงคอนเซปต์เท่านั้นนะครับแต่มันเก่งนะครับถ้าคุณ adapt ในการใช้พลังให้มันดียิ่งขึ้น อย่างผลด้ายที่ธรรมดาธรรมดานะครับของดอฟฟี่โดฟามิงโกของเรานั้น ก็กลายเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่โคตรเทพ โอ พี หนึ่งผลเลยในเรื่อง หรือแม้กระทั่งพลังผลปีศาจสายโซออนที่เราเห็นเลยของลูฟี่นะครับไอผลนิกาของเฮียแก ก่อนจะตื่นขึ้นถามว่าเทพไหมจริงๆก็ไม่ได้เทพมากมายอะไรนะครับก็คือก่อนตื่นขึ้นมันก็ feeling คล้ายแบบยางเลยไม่ได้มีความสามารถอะไรที่โดดเด่นนะครับเมื่อเทียบเท่ากับผลอื่น แต่พอตื่นขึ้นในตอนนี้นะครับก็กลายเป็นว่าเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่ขี้โกงลำดับต้นๆในเรื่องเลยนะครับพอลูฟี่ของเรานั้นก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามจินตนาการ การฟื้นฟูต่างๆ ก็รวดเร็วทันใจนะครับพละกำลังนั้นก็เวอร์วังอลังการสุดๆเลยนี่แหละมันเป็นความโหดของพลังผลปีศาจสายโซออน เมื่อพลังผลปีศาจนี้ได้ตื่นขึ้น แต่โรเกียที่ผมบอกไปแหละครับว่าเป็นพลังผลปีศาจสายเดียวเลยที่เราไม่ได้เห็นนะครับว่าตื่นขึ้นเป็นยังไงบ้าง และยิ่งล่าสุดพี่ฟี่ของเรานั้นกำลังต่อกรนะครับก็คือกำลังจะได้ต่อสู้กำลังจะไฟและกับพลเรือเอกอย่างคิสรุ ซึ่งคิสรุนั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียและนะครับปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นจอมพลเรือนะครับอาคาอินุนั่นก็เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับอดีตพลเรือเอกนะครับอย่างคุซันนั้นก็เป็นนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียและล่าสุดนะครับคิสรุของเราเนี่ยก็เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโลเกียด้วยเช่นกัน ซึ่งการที่คนระดับพลเรือเอกจอมพลเรือนั้นนะครับก็คือเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโลเกีย ผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับการที่เขานั้นนะครับใช้พลังผลปีศาจพวกนี้ได้โดดเด่น อาจจะเป็นเพราะความสามารถไอ้พลังผลปีศาจสายนี้นี่แหละเมื่อตื่นขึ้นแล้วนะครับมันน่าจะเทพพอควรเลย เพียงแค่ว่าตอนนี้อาจารย์โอดานั้นก็ยังกักเอาไว้นะครับไม่ให้พวกเราได้เห็นความเทพของพลังผลปีศาจสายโรเกีย ซึ่งถามว่ามันมีอะไรแพลมๆมาหรือเปล่านะครับเหมือนกับหงอกที่กำลังขึ้นในตอนนี้เนี่ยผมว่ามันก็มีแอบใบ้มานิดนึงนะกับการปะทะกันนะครับของพลเรือเอกในตอนนั้นและการอย่างอาคาอินุนะครับที่ปะทะกับพลเรือเอกในตอนนั้นอย่างอาโอคิยิการต่อสู้ของทั้งสองคนสองผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกีย ซึ่งโดยส่วนตัวนะผมเชื่อว่าไอ้สองคนเนี่ยพลังผลปีศาจน่าจะตื่นขึ้นแล้ว เพียงแค่ว่าเรานั้นยังไม่รู้เท่านั้น เพราะการต่อสู้ของสองคนนี้ทำให้เกาะทั้งเกาะนะครับครึ่งนึงกลายเป็นน้ำแข็งครึ่งนึงนะครับกลายเป็นลาวา ซึ่งไอ้ความสามารถระดับนี้นะครับในการเปลี่ยนแปลงและการชัยภูมินะครับหรือสภาพอากาศต่างๆ ให้กลายเป็นสองสภาพได้ขนาดนั้น มันก็เป็นเพราะพลังผลปีศาจสายโลเกียนั้นต้องอยู่ระดับที่มันเทพจริงๆ ซึ่งถามว่าการที่ขึ้นไปในขีดจำกัดหรือ limit นั้นได้นะครับมันก็เป็นความเทพนะครับด้วยความสามารถพลังผลปีศาจที่มันน่าจะตื่นขึ้นเท่านั้นแหละนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะ ว่า สองคนนี้พลังผลปีศาจตื่นขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับแต่ด้วยดีกรีและการระดับพลเรือเอกจอมพลเรือ ผมว่าถ้าคนอื่นระดับเจ็ดเทพโจรสลัดหรือมือขวาและการของจักรพรรดินั้นสามารถทำให้พลังผลปีศาจตื่นขึ้นได้ไอ้นี่ระดับพลเรือเอกเลยนะเฟ้ยทำไมนะครับพลังผลปีศาจจะไม่สามารถตื่นได้ โดยส่วนตัวก็ยังคิดว่ามันยังแค่ไม่เปิดเผยเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้การต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับคิซารุไอเนี่ยผมว่าทุกคนรอดูได้เลยนะครับว่ามันจะเป็นการประชันกันของ สอง ผู้ใช้พลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชและคิซารุนั้นอาจจะเปิดเผยนะครับครั้งแรกเลยที่เราจะได้เห็นความสามารถพลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับว่าถ้าตื่นขึ้นแล้วมันจะโหดยังไงบ้าง เพราะจริงๆแล้วโรเกียเนี่ยมันก็ยังมีความ โอ พี นะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับก็คือจะมีความพิเศษละกัน อย่างเช่นนะครับไอตอนที่เวก้าพังนั้นเนี่ยเอาพลังผลปีศาจมายัดใส่นะครับพวกเซราฟิมใช่ไหม เวก้าพังก็พูดเองเลยแหละครับว่าถ้าพูดถึงพลังผลปีศาจนะครับสายใดสายหนึ่งที่เขานั้นไม่สามารถดัดแปลงมาใส่เซราฟิมได้ก็คือพลังผลปีศาจสายโลเกียเพราะความซับซ้อนของมัน ซึ่งผมว่าไอ้นอกจากความซับซ้อนแล้วอาจจะเป็นเพราะความเทพนะครับของพลังผลปีศาจนี้ด้วย ดูเหมือนว่าจะมีความตั้งใจนะครับให้มีการเขียนเนื้อเรื่องนะครับให้พลังผลปีศาจสายโลเกียนั้น ดูลึกลับที่สุดและดูเทพนะครับลำดับต้นๆของเรื่องนะครับก็ด้วยเหตุผลนี้แหละจึงทำให้ไม่อยากทุกคนมองข้ามและการความสามารถพลังผลปีศาจสายโลเกียนะครับว่าพลังผลปีศาจสายนี้ถ้าตื่นขึ้นนั้นก็คงอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดานะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะอยู่ระดับเดียวกันกับสายโซออนหรือมากกว่าก็เป็นไปได้เพราะความสามารถพลังผลปีศาจสายโลเกียนั้นจริงๆดีกรีมันก็ยังดีอยู่นะเป็นแค่ว่าปัจจุบันนี้ฮาคิเนี่ยมันดูกลบไปเท่านั้นเอง ซึ่งการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่ที่ปะทะกับคิซารุนะครับถ้าโดยส่วนตัวผมว่าเนี่ยถ้าคิซารุนั้นมีดีเพียงแค่ฮาคินะครับมันคงไม่สามารถต่อสู้กับลูฟี่ได้นะครับในระดับที่มันสูสี แต่ถ้าพลังผลปีศาจนะครับของคิซารุนั้นตื่นขึ้นนะครับคงเป็นอะไรที่มันน่ากลัวมากๆกับผลแสงของเฮียแกนะครับด้วยพลังผลปีศาจสายโลเกีย เพราะตอนเนี้ยถ้านึกสภาพละกันนะครับไอเนี้ยเรายังไม่รู้นะว่าผลแสงตื่นขึ้นหรือผลปีศาจสายโลเกียตื่นขึ้นจะเป็นยังไง แต่ถ้าเราไปเทียบเทียบกันละกันนะครับอย่างทางด้านสายโซออนของลูฟี่เนี่ยมันยังสามารถเปลี่ยนสภาพอากาศหรือว่าเปลี่ยนพื้นเนี่ยให้กลายเป็นยางได้ใช่ไหมหรือว่าสายพรามิเซียนั้นของคาตาคุริอย่างเงี้ยครับก็ยังสามารถเปลี่ยนนะครับรอบๆตัวเองให้กลายเป็นโมจิได้ ผมว่าไอ้พลังผลปีศาจสายโลเกียนั้นมันก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยเช่นกันสภาพอากาศต่างๆนะครับหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆนั้นให้กลายเป็นแสงได้ ซึ่งความน่ากลัวของแสงเลยก็คือ มันมีความเร็วมากและมันสามารถโจมตีได้นะครับโดยที่คุณนั้นต่อให้มีนะครับฮาคิในการมองเห็นอนาคตที่มันเร็วแค่ไหน บางทีมันก็ยากเกินกว่าจะสามารถต่อกรได้ถ้ามันอยู่ในระดับนะครับที่มันตื่นขึ้น และยิ่งถ้าสภาพแวดล้อมเป็นแสงทั้งหมดเลยมันอาจจะทำให้นะครับฝั่งลูฟี่นั้นอาจจะยากในการต่อสู้ด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับการโจมตีความสว่างของแสงความเร็วของแสงการโจมตีที่รุนแรงของแสง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นความสามารถเป็นคุณสมบัติที่ดีเลยนะครับของการใช้แสงในการโจมตี มันดูได้เปรียบและการเวลาต่อสู้นะครับถ้าหากพลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นจริง ๆ จึงทำให้การต่อสู้กันครั้งนี้นะครับการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่ที่ปะทะกับคิซารุเป็นการต่อสู้ที่สำคัญแน่นอน เราจะได้เห็นสเกลพลังระดับพลเรือเอกที่แท้จริง ความสามารถของพลังผลปีศาจสายโลเกียที่มันตื่นขึ้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะแน่นอนถ้าหากคิซารุนั้นพลังผลปีศาจสามารถตื่นขึ้นได้แล้ว เราก็อนุมานไปได้เลยแหละครับว่าอาคาอินุหรือใครก็แล้วแต่นะครับระดับท็อปในเรื่องที่เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโลเกียนั้น ผลปีศาจก็ตื่นขึ้นด้วยเช่นกันคิดดูแล้วกันว่าพลังผลปีศาจที่มีพลังการโจมตีที่รุนแรงที่สุดในเรื่อง อย่างผลแมกมาของอาคาอินุถ้ามันตื่นขึ้นมันจะเป็นความน่ากลัวมากแค่ไหนสภาพแวดล้อมเป็นแมกมาการโจมตีเป็นแมกมามันคงเป็นอะไรนะครับที่มันรุนแรงเกินกว่าที่พวกเรานั้นจะสามารถจินตนาการได้ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ว่าทำไมการพลังผลปีศาจสายโลเกียนั้นจะเป็นพลังผลปีศาจที่ทุกคนนั้นห้ามมองข้ามเป็นอันขาดเลยนะครับเพราะว่าพลังผลปีศาจนี้อาจจะมีความสำคัญต่อเรื่องในอนาคตนะครับหากว่าผู้ใดผู้หนึ่งนั้นสามารถใช้พลังผลปีศาจนี้ที่มันตื่นขึ้นได้นะครับในระดับที่มันเทพๆในเรื่อง และทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับ คิดว่าพลังผลปีศาจนี้หากตื่นขึ้นจริงนะครับพลังผลปีศาจสายโลเกียไม่ว่าจะเป็นของคิซารุหรือใครก็แล้วแต่นะครับจะสามารถโหดทัดเทียมนะครับกับพลังผลปีศาจสายโซออนได้หรือเปล่า หรือว่าจะไปแต่ตุ๋ยนะครับไปพ่ายแพ้ต่อฮาคิในเรื่องวันพีชอีกหรือไม่ ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับจะจะรู้เหมือนกันทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับกับความสามารถพลังผลปีศาจสายโลเกียอาจารย์โอดานั้นจะเก็บเข้ากลุ่มไปหรือจะกลับมา rebrand รีความสามารถใหม่นะครับให้โหดเวอร์วังอลังการเหมือนตอนที่เราได้อ่านนะครับในช่วงต้นๆของวันพีซก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีซนะครับคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นมาต่างๆก็จะพยายามจับหรือว่านำมาให้ทุกคนได้รับชมเหมือนเดิมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพราะเรานั้นกำลังจะมุ่งทะยานไปหนึ่งล้านซับให้ได้ภายในเร็วๆนี้